ไปที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับมีการจัดแข่งขันปลาร้าสับสะเดิดนี่ประกอบลีลาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูการทำอาหารพื้นถิ่นครับ ที่หอประชุมอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วจัดให้มีโครงการอนุรักษ์อาหารพื้นถิ่นใช้ชื่อกิจกรรมว่าแข่งขันปลาร้าสับสะเดิดครับประกอบลีลาด้วยนะครับโดยมีนายชรินทร์ผู้ชัยนายอำเภอเขาฉกรรจ์เป็นประธานเปิดโครงการทั้งนี้ครับทางอำเภอเขาฉกรรจ์เนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาฉกรรจ์และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเขาฉกรรจ์จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์อาหารพื้นถิ่นของอำเภอเขาฉกรรจ์ส่งเสริมให้สตรีได้มีการอนุรักษ์และฟื้นฟูการทำอาหารพื้นถิ่นเอาไว้ครับแล้วก็เป็นการพัฒนาสู่มาตรฐานต่อไปซึ่งก่อนจัดการแข่งขันครับก็จะมีวิทยากรเนี่ยได้ไปสอนการทำปลาร้าสับอย่างถูกวิธีก่อนครับนี่โอ้โหคึกคักมากฮะมีเต้นประกอบลีลาครับ
ค่ะ อืม
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีทีมกลุ่มสตรีอำเภอเขาฉกรรจ์เข้าร่วมแข่งขันเนี่ย8ทีม การให้คะแนนจะพิจารณาจากรสชาติอาหารความพร้อมเพรียงความสะอาดจะต้อง ทั้งเรื่องของการปรุงปลาร้าให้สุกและปลาร้าดิบภายในระยะเวลา7นาทีครับแล้วก็จัดวางในถาดให้สวยงามด้วยบรรยากาศการแข่งขันเนี่ยโอ้เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันมีกองเชียร์ ไปเชียร์จำนวนมากครับ
ค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศครับเป็นของทีมเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เป็นของทีมตำบลหนองว่าครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เป็นของทีมตำบลเขา30นะ นายชรินทร์ผู้ชัยในอำเภอเขาฉกรรจ์ก็บอกว่าปลาร้าสับเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ชาวอำเภอเขาฉกรรจ์ครับแหมชอบแล้วก็นิยมมากก็เลยเห็นว่าควรจัดให้มีการแข่งขันแล้วก็เป็นการอนุรักษ์อาหารพื้นถิ่นได้อย่างดีครับ